วันนี้ Noiseman ฮะจะพาคุณผู้ชมไปคาเฟ่สไตล์จีน ไปจิบกาแฟนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ
แต่ไม่ต้องไปถึงจีนถูกต้องไหมคะ
ไม่ต้องไปถึงจีนนะจะอยู่ที่ไหนนั้นอ่ะไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่เปิดซานโอ้โหนี่นึกนึกว่าเป่าวุ้นจิ้นนะไม่ใช่นะฮะพาคุณผู้ชมมาไปที่หลิงเฉินคาเฟ่ในพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังครับซึ่งทางร้านนะมีการ
เออ ซาวเสมือนเลย
renovate อาคารเก่าสไตล์ชิโนโปรตุกีสครับให้เป็นคาเฟ่สไตล์จีนแต่เขาบอกว่าเป็นสไตล์จีนแบบจีนฮ่องกงนะ
อื ม
ภายในร้านฮะแม้แต่ฝาผนังก็ยังยึดแบบเก่าไว้ฮะมีมุมโคมจีนมีหนังสือพิมพ์อักษรจีนนะฮะบอกเลยฮะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเหมือนอยู่ในคาเฟ่จีนนะฮะ เมนูของร้านครับเยอะแยะมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ homemade หอมนุ่มอร่อยผลิตวันต่อวันนะครับเช่น sponge cake ช็อกโกแลต bun ฮอกไกโด bun รวมถึงกาแฟหอมๆนะฮะเข้มๆนะฮะ
อืม
ราคาเริ่มต้นเนี่ยสี่สิบห้าบาทถือว่าถูกมากเลยนะ
ค่ะ โอ้ดูน่ากินด้วยนะคะจัดจานจัดจาน
กับบรรยากาศดีแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าของร้านนะชื่อว่าคุณพัฒน์สกุลส่องบุญสิริแล้วก็คุณปองธรรมสุวรรณโชติครับสองท่านนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนซีอ่ะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะบอกว่าร้านเนี่ยมีแนวคิดในการผสมผสานของตัวตึกและรูปแบบสังคมในพื้นที่อำเภอกันตังนะครับให้เข้าด้วยกันนะฮะปรับอาคารเก่าสไตล์ชิโนโปรตุกีสครับให้เป็นแบบคาเฟ่สไตล์จีนฮ่องกงนะฮะให้เข้ากับชุมชนย่านนี้ในอดีตเป็นเมืองท่าที่มีคนจีนมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากครับส่วนชื่อร้านหลิงเฉินนะฮะเขาบอกว่าแปลว่ารุ่งอรุณฮะสอดคล้องกับความหมายของชื่อจังหวัดตรังนะฮะที่คนสมัยก่อนจะเรียกว่า
อื ม
ตังเคนะฮะ
อ่ามีที่มาที่ไป
อ่าก็แปลว่ารุ่งอรุณเช่นกันนะครับหลังจากเปิดร้านไม่ถึงเดือนฮะกระแสตอบรับดีมากครับใครอยากมาจิบกาแฟนะฮะกินเบเกอรี่อร่อยถ่ายรูปชิคๆชิลๆครับสไตล์แบบนี้นะฮะมาที่ได้หลิงเฉินคาเฟ่ใกล้สถานีรถไฟกันตังจังหวัดตรังฮะเปิด สิบโมงฮะปิด สองทุ่มโทรมาก่อนก็ได้ฮะศูนย์หกหก หนึ่งหกห้า สี่สี่ห้าสามนะฮะเห็นแบบนี้นะพี่อยากให้น้องน้องหมิวนะแต่แต่งตัวแบบสไตล์จีนเป็นอาหมวยไง
อ่าไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็สวยอยู่นะไปคาเฟ่เดียวได้เป็นร้อยรูปเลยนะคะ
อ่าดีไหมอ่ะ ฮะ ยังไม่ทันบอกไอ้นี่เจ้าก็ดันหนีไอ้ไปนะ
เออ <laughs>